วันนี้นะคะเด็กๆเราจะมาเรียนเรื่องความละอายต่อการทุจริตไหนใครทราบบ้างว่าความละอายคืออะไรคะ
ผมครับการละอายต่อการทำผิดครับ
คืออะไรลูก เออการละอายต่อการทำผิดไหนใครมีคำตอบอื่นบ้างคะ
การละอายใจต่อการทำผิดครับ
การละอายใจต่อการทำผิดอ่ะเรารู้ความหมายของความละอายแล้วแล้วการทุจริตคืออะไรอะลูก
การโกงครับ
การโกงอ่ะนอกจากนี้มีอย่างอื่นอีกไหมคะ การลักขโมยการโกงการลักขโมยเป็นสิ่งที่ดีไหมลูก เป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ ถ้าใครเคยทำสิ่งที่ไม่ดีเราสามารถทำไมได้คะปรับปรุงตัวเองได้ใช่ไหมคะลูกเราเคยทำผิดพลาดมาแล้ววันนี้เราจะทำอีกไหมคะ ไม่ทำคนเราสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นได้
แม่หนูกลับมาจากโรงเรียนแล้วอย่าหนูช่วยเก็บ
มาเลย วันนี้มีคนสั่งมะละกอด้วยเดี๋ยวเราช่วยกันเอามะละกอใส่เอาหยิบเลย โอเคดีมากโอเคแล้วทีนี้เอาพริกใส่
แม่อันนี้สวยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเก่งมากน่ารักที่สุดเลย เอาอีก อันนี้ชะอมเอาชะอมใส่ก่อน เอาพริกใส่
ครูครับ
ว่าไงครับ
สีผมหายครับ
อ่ะโอเคโอเคไปนั่งที่ก่อนลูกเดี๋ยวครูจัดการให้ อ่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ครูมีเรื่องจะคุยด้วย ครูคิดว่าห้องเรามีขโมย เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนเลยมาบอกคุณครูว่าของหาย ทั้งสีทั้งอุปกรณ์การเรียน แต่ตอนนี้ครูไม่รู้หรอกว่าใครเป็นคนขโมยไป แต่ว่าจะให้โอกาสคนที่ขโมยไปเอาของมาคืนเพื่อนๆ โดยเอามาวางไว้บนโต๊ะครูช่วงพักกลางวันนะคะ
ใครแม่งขโมยวะแค่สีเนี่ย
เออ นั่นสิ
บอกแล้วไง ว่าให้ส่งลูกอะไปเรียนที่อื่น ค่าเทอมก็แพงแสนแพงอะ
คุณจะไปเข้าใจอะไร ถ้าเราส่งลูกไปเรียนที่อื่น คนอื่นเขาจะก็มองว่าเราไม่มีเงินน่ะดิ แล้วพี่จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนอ่ะ
แม่สีหนูหมด
โอ๊ย สีมีเท่าไหร่ก็ใช้ไปเท่านั้นแหละ ค่าเทอมก็แพง บ้านก็ยิ่งจะไม่ค่อยมีเงินอยู่ เจียมเนื้อเจียมตัวบ้างไหม
ขนมหวานไหมครับยี่สิบบาทสามสิบบาทครับ ขนมหวานไหมครับยี่สิบสามสิบบาทครับ
ฉันเห็นแก่ตัวเกินไปรึเปล่านะ เพื่อนคนที่อยู่ข้างหน้าฉัน เขาทำงานรับจ้างทุกอย่าง เพื่อเอาเงินไปซื้ออุปกรณ์การเรียน แต่ดูฉันสิ ฉันอยากได้สีใหม่ จนขนาดที่ต้องไปขโมยเอาของเพื่อนมาเป็นของตัวเองขนาดนี้เลยเหรอ
เพื่อนเพื่อน เรามีอะไรจะบอก
ของที่เพื่อนทำหายไป เราเป็นคนเอาไปเองแหละ เราขอโทษนะ แต่เรามีเหตุผลบางอย่าง และเพื่อนๆล่ะ ยังอยากเป็นเพื่อนกับเราอยู่ไหม
โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป